ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่อยโอเซียนไชยวานต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก แปดสามสอง ศูนย์ศูนย์สอง ครับเลขล่างก็ออกสองศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับสองศูนย์ศูนย์สองพี่น้องเอ้ยออกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับของเซียนไชยวานพี่น้อง ครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าโมมาจักโตนะพี่น้อง แต่ว่าชุดเต็มมันกับแปดเก้าศูนย์ ศูนย์กับมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสี่ห้าหกหรือบ่มานะครับ ก็ได้แค่ตัวกันศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อนี้ก็มาแล้วพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับใกล้ๆจังหน่อยพี่น้อง วันจันทร์ ครับมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าทำงาน เกียร์เหล็กนะครับ ข้างบ้านพ่อแต้ม ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับเจ็ดกับแปด ครับเจ็ดกับแปดนะพี่น้อง ครับชุดเต็มมาได้พี่น้องเนอะ ครับเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่พี่น้อง จับคู่นะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมีเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนอะเซียนไชยวานเน้นที่ ครับเน้นสี่หางคือเก่าพี่น้อง ครับก็มีตัวกันเก่าพี่น้อง ครับกันเก้าสองเก้าสามนะครับ ครับเอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับชุดเต็มเพิ่นกับเจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่กันเก้า สอง เก้า สามนะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแน่นะครับเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆได้อพี่น้องเด้อ ครับเอาไปพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม